ครับ มาดูผมเล่นกันครับ ยิงไก่กันหน่อย ไม่เป็นไรอะ ไปดูคลิปของ The Great มา โคตรมัน เอาตายซะแล้วครับ เน็ตแม่งแหลก เอาอีกแล้ว คอมโบขึ้นพักเดียว อุ้ยอุ้ย โอ้โห ไก่ ไก่นี่ว่า ไก่นี่ว่า ยิงไก่กันเถอะ ยิงไปก่อน โอเค กินไก่กัน บุ้ม หลบไก่ ก็สาดใส่ไก่ มาบไก่ โอเค ไก่เราพร้อมต้มแล้ว ไอ้ไก่ควาย โอเคครับ ยิงต่อ จนสะใจ กระสุนหมดเลยตอนนี้เนี่ย คอมโบมั่ว มั่ว คอมโบ ทำไมเน็ตแหลกจังวะ เอาไป สาดใส่ไก่ โอ้ย เนี่ย คอมโบเพิ่งขึ้น ไม่นาน ไก่ก็ต้องตาย ป้องกันไก่ไหม ป้องกันไก่ ปังปังปัง ไปปั๊ม โอ้ย เน็ตเวิร์กล้มเหลว